วิธีการแก้ปัญหากรณีไม่สามารถยกเลิกใบเสร็จได้นะฮะกรณีที่เราจะยกเลิกใบเสร็จรับเงิน เข้ามาที่เมนูจัดทำใบนำส่ง ยกเลิกใบเสร็จหลังจัดทำใบนำส่งนะครับ กรณีที่เรายกเลิกใบเสร็จไปแล้วนะครับ จะทำการยกเลิกใบเสร็จสมมติว่าเราจะยกเลิกใบเสร็จนะครับสมมติว่าเราจะยกเลิกใบเสร็จใบนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับเราใส่รายละเอียดที่จะยกเลิกนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้ามีเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคาร ตรงนี้ให้ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ตรงนี้ไม่เลือกนะครับ เพราะมันจะตัดบัญชีเงินฝากเอง เราใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เหตุผลในการยกเลิกนะครับ แล้วทำการยืนยันยกเลิกใบเสร็จกดยืนยันนะครับ แล้วระบบแจ้งว่าไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่สำเร็จไม่มีสิทธิ์ในการทำการยกเลิกตรงนี้ตัวแดงๆตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้แสดงว่าท่านยังไม่ได้เอาเข้ากลุ่มยกเลิกลบใบเสร็จนะครับ วิธีการนะครับให้เข้ามาที่บริหารระบบนะฮะเข้ามาการจัดการสิทธิผู้ใช้งาน เข้ามาอปทเข้าไปที่ผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ค้นหาชื่อของบุคคลนะครับ ที่จะให้เขามีสิทธิ์ยกเลิกนะครับ กดค้นหากดแก้ไขด้านหลังนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้การจัดการกลุ่มผู้ใช้งานคลิกเข้าไป การจัดการกลุ่มผู้ใช้งาน แล้วเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้ให้มันแสดงทั้งหมด หกสิบ รายการนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ หากลุ่มผู้ใช้งาน ตรงนี้นะครับ หากลุ่มผู้ใช้งานสิทธิ์ในการยกเลิกใบเสร็จทับหลักฐานการรับเงิน คลิกเขาเข้าไปนะครับ ให้เขาอยู่ในกลุ่มนี้ก่อน ท่านถึงจะมีสิทธิ์ในการยกเลิกหรือลบใบเสร็จนะครับ หรือหลักฐานการรับเงินได้ จากนั้นนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมากดบันทึกนะครับ กดตกลงอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้ทำการออกจากระบบนะครับ แล้วก็เข้าระบบใหม่นะครับ พอเข้าระบบใหม่นะครับ ท่านก็จะสามารถยกเลิกใบเสร็จรับเงินได้นะครับ